สวัสดีครับ ผม Kittipan Sri-bua-iam นะครับ CEO บริษัท PROEN Corp จำกัดมหาชน ประกอบธุรกิจให้บริการอินเทอร์เน็ต Data Center บริการอินเทอร์เน็ตสำหรับองค์กร Cloud Service บริการรักษาความปลอดภัยบนอินเทอร์เน็ต และให้บริการรับเหมาก่อสร้างงานโทรคมนาคม และสาธารณูปโภคพื้นฐาน จากการให้บริการอินเทอร์เน็ต Data Center ของ ProN นะครับ ด้วยระยะเวลา 20 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยคือมีการเติบโตทางด้าน Colocation มาโดยตลอดนะครับ แต่ในช่วง 2-3 ปีหลังมาเนี่ย มีการเติบโตทางด้าน Cloud นะครับ มีลูกค้าหลายรายเนี่ยของเราต้องการใช้บริการ Cloud เราก็เริ่ม create service ตัวใหม่ขึ้นมานะครับ ก็เตรียมเรื่อง Infra ในการรองรับ จำนวนลูกค้าที่ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่ใช้ Colocation เรานะครับ เริ่ม transform มาใช้ Cloud เราก็เลยเตรียมความพร้อมในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานทางด้าน Infra ที่เกี่ยวกับ Cloud นะครับ เรามองเห็นโอกาสจาก Cloud เนี่ยเนื่องจากว่า ใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นตัวเลขเรามอนิเตอร์ตัวเลขอยู่ ในปี 61 เนี่ยตัวเลขของ Cloud เนี่ยมียังไม่เยอะมากนะครับ แต่ในปี 62 เนี่ยตัวเลข Cloud ของ ProN เนี่ย โตขึ้น 100% ส่วนในปี 63 เนี่ยโตขึ้นมาอีก 100% โดยเฉพาะที่เห็นชัดเจนเนี่ยในปี 64 เนี่ย ตัวเลข 2 เดือนแรกเนี่ยเท่ากับปี 63 นั่นเราเลยมองว่า Cloud เนี่ยมันจะเป็น S curve ตัวใหม่ ของ ProN เลย การเลือก Dell มาเป็น partner ในการดำเนินธุรกิจเนี่ย ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมา 10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยทางบริษัทได้สั่งซื้อเซิร์ฟเวอร์จาก Dell Technology เนี่ยมาประมาณ10,000กว่าเครื่องนะครับจนเราได้รับ Tier 1 ในการสั่งซื้อฮาร์ดแวร์โดยตรงกับทาง Dell นะครับซึ่งมีไม่กี่รายเซิร์ฟเวอร์ colocation ที่เราสั่งซื้อจาก Dell Technology เนี่ยเราได้รับการบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยม มาโดยตลอด มันทำให้เรามั่นใจในการให้บริการต่อกับลูกค้าของเรานะครับ คือลูกค้าเราเนี่ยสั่งของมาเนี่ยเพื่อที่จะขยายธุรกิจของเขา ระยะเวลาในการส่งของเนี่ยมันต้องกำหนดระยะเวลาที่แน่นอน ซึ่ง Dell ทำได้ Dell ใช้เวลา 14 วันเนี่ยในการส่งของให้เราถึงมือลูกค้าเลย พร้อมที่จะ install เข้าตู้ rack อันเนี้ย Dell ตอบโจทย์เรา แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการให้บริการหลังการขายทางด้าน service การซ่อมบำรุง หรือการเข้ามา service เวลาเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาเนี่ยซึ่งที่ผ่านมาเราพบน้อยมากเคสนะครับเราพบน้อยมาก แต่ในวันที่มีปัญหาเนี่ย Dell สามารถเข้ามาแก้ไขให้เราภายใน 4 ชั่วโมง ซึ่งตรงนี้ลูกค้า happy ทำให้เรารักษา SLA กับลูกค้าได้ดีเยี่ยม จากการให้บริการ Infra as a Service ที่ผ่านมาของ ProN นะครับทำให้เรารู้ทิศทางของตลาดที่มีแนวโน้มการให้บริการ Cloud ที่มากขึ้น ซึ่งฟันเฟืองสำคัญในการให้บริการ Cloud Service ในอนาคตเนี่ยมันคือ Container Service เราจึงจับมือกับ Dell Technology นะครับเพื่อสร้างแพลตฟอร์ม as a Service เป็นรายแรก ในประเทศไทยนะครับเพื่อรองรับกลุ่มลูกค้าที่จะมีขึ้นในอนาคตนะครับ ถามว่า Container Service เนี่ยมันตอบโจทย์อะไร Container Service เนี่ยมันสามารถ run แอปพลิเคชันหรือว่า run โค้ดที่ทางทีมโปรแกรมเมอร์เขียนขึ้นมาเนี่ยเร็วมาก ๆ ภายใน 3 นาทีเนี่ยขึ้นได้เลย นั่นหมายความว่าลูกค้าสามารถขึ้น service ใหม่ ๆ ได้รวดเร็วขึ้น ข้อดีของแพลตฟอร์ม as a Service เนี่ย หนึ่งเลย just code 2 pay as you go 3 future proof infrastructure ครับ